รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนมาพบกับ coding ด้วยเกม Plant versus Zombie สื่อการสอนวิทยาการคำนวณใน อี พี ที่ แปด กันแล้ว พร้อมแล้วใครเพิ่งมาไปย้อนดูได้ เจ็ด อี พี นะครับ มาเจอกันใน อี พี ที่ แปด แนะนำพืชอีก สาม ชนิด หนึ่ง โอ้นี่มันบักแตงโม Melon-pults นะครับ เป็นสายหลอยบนเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นหลอยบนที่โหดมากๆของสายยิงไกลก็คือ แตงโมครับ ถึงแม้ค่าตัวจะราคาถึง สามร้อย ทีเดียวแต่อัตรา recharge แค่ สี่จุดห้า และพลังป้องกันถือว่าบางนะครับ แค่ สี่ร้อย เองครับ บางกว่าถั่วอีกครับ แต่ damage ครับ หนึ่งร้อยห้า นะครับ แรงโคตรๆครับ และที่สำคัญที่สุดเป็น lance แบบหลอยบนนะครับ lob ขึ้นไปข้างบน และ area คือ สามคูณสาม แรงเท่ากับปืนใหญ่ coconut เลยครับ คือโดนทีโดนหมู เก้า ช่องครับ โหดมากๆ เมื่ออัปเกรดด้วยอามาลามินแล้ว damage จะเพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบห้า ถือว่าแรงสะใจทีเดียวนะครับ ก็สามารถยิง Heavy Damage ใส่ monster ซอมบี้เป็นก้อนกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ถือว่าโหดนะครับ และอัตราการยิงนั้น หนึ่งส่วน สอง เอ็กซ์ ครับ คือคูณ ศูนย์จุดห้า นั่นเองก็ถือว่ายิงช้านะครับ <laughs> จริงๆแล้วมันคือยิงช้านะ อันนี้ไม่ใช่ดีนะ ก็ด้วยความที่ลูกแตงโมมันใหญ่ครับ มันก็ต้องใช้ในการอัตรายิงช้ากว่าปกติครึ่งหนึ่งครับ แต่รับรองครับว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าทุกคนบอกว่าแตงโมเนี่ยมันก็แค่ผลไม้ มองใหม่ครับ มันไม่ใช่แค่ผลไม้ เมื่อมีแตงโมแล้วขอแตงโมต่ออีกดอกนึงครับ คือ Winter Melon ครับ Winter แปลว่าฤดูหนาวครับ แตงโมฤดูหนาวเป็นยังไงกันเนี่ย ใส่ใส่ใส่ skin มีหัวจุกด้วยครับ แตงโมฤดูหนาวคือสุดยอดแห่งแตงโมแล้วครับในเกมนี้ อัตราค่าตัวเขาเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ ดวงอาทิตย์ โคตรแพงเลยครับ แต่ความแรงนั้นมาดูกันครับ recharge สี่จุดห้า วินาทีถือว่าค่อนข้างเร็วพลังป้องกัน สี่ร้อยห้าสิบ ครับผม และ damage หนึ่งร้อย ถ้าเทียบกันแล้วอาจจะเบากว่าแตงโมปกติแถมยังแพงกว่าแต่ข้อดีของเขาก็คือยิงหลอย อันนี้ก็ไม่ใช่ข้อดีเท่าไหร่ก็เหมือนกันนี่นะ area สามคูณสาม เก้าช่องเหมือนกัน แต่จุดเด่นของเขา special ครับนี่ครับ คือการ chill ครับ มันแช่แข็งได้นั่นเองทำให้รูปเกมเนี่ยเราจะได้เปรียบครับว่าเรา slow monster ศัตรู slow ซอมบี้ศัตรูให้เข้ามาถึงตัวเราช้าลงครับ และเมื่ออัปเกรดด้วยใบกัญชา Plant Food damage แล้วจะเพิ่มความแรงเป็น สอง ร้อยหกสิบ เมื่อ boost ด้วย Winter Mint ฤดูหนาวแล้ว จะสามารถแช่แข็งศัตรูได้มากขึ้นนานขึ้นนั่นเอง ส่วนข้อด้อยอาจจะเป็น speed การยิง หนึ่งส่วน สอง เอ็กซ์ ก็คือ ศูนย์จุดห้า เท่า ช้านิดนึงครับ เพราะว่ามันหนักนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ Eliminator อันนี้เป็นขั้น Advanced ครูขอข้ามไปก่อนครับ เพราะว่าต้องใช้เงินซื้อ ซึ่งครูไม่มีปัญญาซื้อ ถัดมาตัวนี้ครับผม Marigold นะครับ Marigold ดอก Marigold เนี่ยเป็นดอกที่ใช้ในการต่อสู้ไม่ได้ครับ มันอยู่ในสวนของเราที่เปิดให้ดูตอนต้นคลิป Marigold เนี่ยจะให้เงินเราครับเป็นเหรียญเซนนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการดีครับ ก็คือปลูกพืชเพื่อฟาร์มเงินนั่นเอง สามตัวนี้นะครับ โจมตีได้สองในเกมแล้วก็อันนี้เป็นการฟาร์มในสวนดอกไม้ของเรา เมื่อเราเรียนรู้กันมากมายขนาดนี้แล้วก็ไปลุยกันในสนามจริงๆเลยครับ เป็นทฤษฎีก็ต้องเจอปฏิบัติพร้อมแล้วขอหนึ่งไลค์ก่อนปฏิบัติจริงเป็นกำลังใจกันด้วยครับ ไปกันเลยครับกับ map ที่ สิบสาม เหมือนเดิมครับ เลข Lucky Number ภารกิจของ map นี้ก็คือเก็บ ดอก เก็บเงินให้ได้ สามพัน นะครับ อ่า เราก็จะฟาร์มไปในตัวนะครับ และเราก็จะโชว์ให้ดูว่า พลังของหัวแตงโมเนี่ยโหดขนาดไหนครับ แตงโมที่หนึ่งครับ และแตงโมที่สอง ด่านนี้เนี่ยต้องใช้ตัวผลิตเงินเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่า แตงโมถือว่าเป็นของแพงเอาเรื่องเลยครับผม แล้วก็ต้อง slow monster ด้วย วอลนัทสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันต้นเกมเราจะเสียเปรียบครับ เพราะว่าเราต้องใช้เงินเยอะครับ พร้อมแล้วก็ไปครับ ครูขอใช้เห็ดให้ดูนะครับ เห็ดราคา ยี่สิบห้า แสงแต่ว่ามันผลิต ได้น้อยนะ เออ ผลิตเห็ดเล็กครับ แต่ก็ ใช้ในเวลาค่ำคืนได้นะครับ อ่า มันจะเป็นแหล่งผลิตอีกแบบนึงครับ มันจะค่อยๆโตแล้วมันก็จะความสามารถเท่ากับดอกปกติครับ นี้ขอกันด้วยวอลนัทไปก่อนครับ ถ่วงเวลาครับ ผลิตเงินเยอะๆครับ แล้วจะทำแตงโมครับผม ตรงนี้ฟาร์มไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนใดๆทั้งสิ้นครับ ฟาร์มไปก่อนครับ ฟาร์มไปก่อน เงินเรายังไม่มาครับ เงินเรายังไม่มา slow ก่อนครับ slow monster ก่อน โอ้โห โดนจ้วงครับ เงินถึงแล้วครับ แตงโมครับผม ดูครับ ยิงครับ โอ้ โดนครับผม เป็นไงครับ โดนครับผม แตกครับ ยิงไกลไหมครับ สุดจอครับ แล้วยิงข้ามด้วยครับ คือแรงสุดใจไปเลยครับ ทีนี้จะให้ดูพลังของไอ้นกนี่มันมาถอนดอกของเราครับ ขอดูแตงโมน้ำแข็งครับผม slow ได้ครับ นี่ครับยิงลูกน้ำแข็งครับ slow ได้ครับ boost ไปครับ แล้วแตงโมน้ำแข็งอีกดอกนะครับ ข้างล่างเป็นวอลนัทกันไปก่อนครับ ตรงนี้เนื้อเกมยังเป็น รูปการที่ไม่ค่อยสวยงามนัก ขอ boost เงินก่อนครับ รีซูมไหมครับ แตงโมน้ำแข็งมาอีกดอกนึงครับ โอ้โห มาถอนไอ้นกนี่มันโหด มันมาถอนครับ ก็ประมาณนี้ครับวิธีการใช้ คือต้นเกมเนี่ยต้องการเงินมากนะครับ ต้องการเงินสูงมากเลย ถ้าเกิดเล่นสายแตงโมครับ เพราะว่า ค่าตัวเขาแพงแต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยบอกเลยว่าแรงแน่นอนครับ นี่ครับยิงไหมครับแตงโมโยนไหมครับอ่า มันจะเห็นว่า ทีนี้จะ boost แตงโมให้ดูนะครับแตงโมน้ำแข็งเนี่ยเวลา boost เนี่ยเขาจะ ยิงไปทั้งจอครับสามเมตรปึ๊กปึ๊กปึ๊กครับแล้วโดมตุ้มตุ้มตุ้มแช่แข็งเป็นหมู่ครับส่วนแตงโมธรรมดาก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันครับบุ๊บบุ๊บบุ๊บสามเม็ดครับแล้วก็ลงลงลงสามจุดครับเป็นหมู่คณะ จบครับเป็นไงครับปิดเกมเร็วครับเพราะว่าความแรงของแตงโมเนี่ยถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของ Plants versus. Zombies ภาคสองนะครับ ก็ใครถูกใจแตงโมเนี่ยก็กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับกับ อี พี นี้
시작이죠?
วันนี้ครูต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี ที่แปด
우 린 두 렵지 않아.
ไปแล้วครับสวัสดีจ้าโฆษณาอีกแล้ว